เรียบร้อยนะครับน้ำเงินไหลแน่นอนมาไหลเชี่ยวหรือเปล่ามาดูเอาไหลเชี่ยวหรือเปล่ามาดูเอาหกแต้มครับอ้าวป๊อกเก้าสวยงามครับป๊อกเก้าสวยงามครับไหลเชี่ยวเลยเห็นไหมฮะ สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านสายบาคาร่าทุกคนนะครับตอนนี้อยู่กับช่องคนมันหล่อนะครับใครเข้ามาแล้วยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องนี้ให้ผมหน่อยละกันนะครับส่วนใครที่อยากพูดคุยกับผมส่วนตัวหรือว่าอยากเข้ากลุ่มน้ำเล่นนะครับลิงก์อยู่ใต้คอมเมนต์คอมเมนต์นี้เลยนะครับอ่ะตอนนี้ผมมีทุนมาเล่นบาคาร่า ห้าพันสามร้อย นะครับก็เมื่อกี้เพิ่งเล่นสล็อตไปนะครับได้กำไรมาประมาณ สามพัน นะครับ สามพัน กว่าบาทนะครับมีทุน สองพัน นะในการเล่นสล็อตนะครับ อ่าก็ได้กำไรมาจากการ free spin เนี่ยเข้ามาสดๆร้อนๆนะครับยังคาอยู่หน้า free spin อยู่เลยนะครับ อ่ามีทุน สองพัน บวกมา ห้าพันสามร้อย ผมก็เลยจะมาต่อบาคาร่านะครับโดยใช้ทุน สล็อตนี่แหละฮะในการเล่นบาคาร่าต่อนะครับอ่า วันนี้ก็จะเล่นด้วยเทคนิคการอ่านเค้าไพ่เหมือนเดิมนะครับการอ่านเค้าไพ่หลักเค้าไพ่สามเกลือแล้วก็การอ่านอาร์คนะครับ อันดับแรกนะครับก็จะไปหาห้องที่สวยเล่นก่อนละกันนะครับปกติเซ็กซี่ผมก็เล่นบ้างนะแต่ว่าส่วนมากเล่น ซี ที แปดห้า นะครับโอ้โห เล่นห้องไหนพยายามจะหาห้องที่มันสวยๆนะครับห้องที่ไม่ค่อยเกิดมังกรนะครับห้องที่อ่าถ้าเขาไพ่ออกติดต่อกัน สี่ห้า ไม้ติดติดนี่ผมจะหลีกเลี่ยงนะครับห้องที่สวยตอนนี้ที่เห็นห้าโต๊ะห้าศูนย์หนึ่งเอ้ยห้าหนึ่งศูนย์แล้วก็โต๊ะ บี ห้าศูนย์หก นะครับวันนี้เล่น บี ห้าศูนย์หก แล้วกันนะครับห้องเขาไพ่มันรู้สึกว่าไปนี้ทิศทางของสองตัดนะครับหรือว่าขึ้นไม่เกินสองนะ หมายแรกประเดิมไปก่อนแล้วกันนะครับที่น้ำเงิน หนึ่งพัน บาทนะครับแล้วก็ ใส่โบนัสเขาไพ่คู่ไปด้วยสองฝั่งนะครับโอเค อ่ะติดเสมอไปด้วยแล้วกันหนึ่งร้อยนะครับไม้แรกก็จัดหนักไปเลยนะฮะ ติดทุกอย่างนะครับติดทุกอย่างนะฮะ มาป๊อกมาลูกโอ้โหสี่แต้ม เอ้ยขออภัยด้วยแล้วกันนะครับเจ็บคอนะฮะอ่ะก้าวหลังครับสวยงามไม้แรกเราประเดิมก้าวหลังไป นะครับสวยงามตามท้องเรื่องนะจ๊ะ อ่ะ ได้ก้าวหลังมาบวกมัน สองพัน นะครับ เขาไพ่ห้องนี้ถือว่าสวยนะถ้าแนะนำเพื่อนๆในการเล่นนะครับพยายามหาห้องแบบนี้เล่นแล้วกันผมว่ามันเล่นง่ายดีนะครับหรือไม่ก็เป็นพวกปิงปองสองตัดสองคู่อะไรอย่างนี้นะฮะอย่าพยายามเล่นที่เป็นมังกรเลยผมว่ามันเล่นยากแต่ว่าถ้าใครชอบก็เล่นได้ไม่ว่ากันนะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูไม้นี้นะครับ อืม ถ้าเล่นแดงเล่นแดงจะสวยกว่านะครับอ่านอาร์คดูแดงสวยกว่านะ แต่จริงๆก็เสียวน้ำเงินเหมือนกันนะครับ เพราะว่ามีโอกาสขึ้นคู่เหมือนกันนะ อ่ะไปแดงครับตัดสินใจไปแดงนะครับโอ้โหหน้าเราสิบนะครับ โอ้โห ไม่ได้ติดคู่ไว้ด้วยนะครับ คู่สี่นะครับ โดนบล็อกแปดไปฝั่งน้ำเงินนะฮะ อ่ะ มา รู้สึกว่าจะเริ่มตึงๆละ ตึงๆ อ่ะ มันออกเอ่อสองคู่นะครับ ตอนนี้เขาไพ่คู่นะ เป็นแดงคู่ แดงน้ำเงินคู่นะครับ อ่ะ อืม ตอนนี้เขาไพ่โดนตัดนะครับ เขาไพ่ขีด เขาไพ่ทึบ เขาไพ่โป่ง โดนตัดหมดเลยนะครับ ก็จะต้องเริ่มอ่านเขาไพ่ใหม่ แต่ห้องนี้นะครับ ขึ้นไม่เกินสองนะ ผมไปแดง สองพัน แล้วกันนะครับ จะพยายามเล่นแบบว่าถ้ามั่นใจก็ใส่ไม่หนัก ไม่มั่นใจผมก็จะเล่นเบาๆนะครับ หรือว่าจังหวะที่มั่นใจหนักผมก็อาจจะมี all in ไปบ้างนะครับ แต่ว่าการเงินเงินนะครับผมจะไม่แนะนำนะครับ เล่นตามสไตล์ของแต่ละคนเลยละกัน ใครสไตล์แบบ ค่อยๆเก็บนะครับ ก็ค่อยๆเก็บไปได้นะครับ อ่ะ บล็อกแปดสวยงามนะครับ อ่ะ ผมจะพยายามพูดถึงแค่เทคนิคการเล่นนะครับ ส่วนการเงินเงินแล้วแต่เพื่อนๆนะครับ ไปจัดสรรจัดการกันเอาเองเลยนะครับ โอเค ช่วงนี้คนก็ขอเข้ากลุ่มมาเยอะนะครับ ก็ทักไลน์ เอ้ยเทคทัก เฟซบุ๊ก ส่วนตัวผมได้เลยนะครับ มังกรสุรสิทธิ์นะจ๊ะ อ่ะ ไปต่อครับ ไม้เมื่อกี้ก็บวกสวยงามไป อืม โอ้ ไม้นี้จริงๆก็ชอบแดงนะ ไปน้ำเงินนะครับ หนึ่งพัน บาทแล้วกัน ติด ติดโบนัสไปด้วยสักร้อยนะครับ แล้วก็เสมอนะฮะ โอเค อืม มา ไปน้ำเงินนะครับ โอ้โห มีสองแต้ม อือหือ แต้มต่ำกันเหลือเกิน ขอแต้มหน่อยลูก โอ้โห จั่วเก้าเข้ามา โอ้โห แบบนี้ก็เสร็จสิครับ จั่วเข้ามาทำไมเก้า ทำไมไม่จั่วตั้งแต่แรกครับ ป๊อกแปด ป๊อกเก้าไปเลยอย่างเงี้ย โอ้โห ไม้นี้โดนไปนะครับ ไม้นี้โอ้โห มันขึ้นคู่มาอีกว่ะ มา จะเล่นยากหรือเล่นง่ายนะครับ ก็เล่นได้เล่นแล้วนะครับ อ่า โอเค <laughs> จะเล่นยากหรือง่ายแล้วก็ได้เล่นกันไปแล้วนะครับ เหมือนเดิมครับ ผมไปน้ำเงินครับ สามพัน บาทไม้นี้ครับ ติดโบนัส ไปด้วยนะครับ สองร้อยนะครับ ติดเขาไพ่คู่ไปด้วยอย่างละฝั่งละร้อยนะครับ ไม่เอาดีกว่า เสมอร้อยเดียวพอ นะครับ อ่ะ ไม้นี้ถือว่าจัดหนักจัดเต็มนะ ไม่เข้าผมเหลือสองพันนะครับ แต่ถ้าเข้า ถ้าเข้า นะครับ ผมน่าจะบวกหนักนะ อ่ะ โอเค หน้าสวย หน้าแปด เออ ป๊อกเก้าสวยงามครับ คู่มา เออ คู่สองครับ คู่สองได้กินหมดครับ สองฝั่ง ได้กินทั้งน้ำเงินชนะนะครับ ได้กินทั้ง อ่า เขาไพ่คู่นะครับ โอ้โห บวกแหลกมาครับ ไม้นี้เด้งนะฮะ กำไรเด้งมาเลยนะครับ เก้าพันแปดร้อย นะ โอ้โห มา ทุนแค่เริ่มต้น สองพัน นะครับ ทุนในการฝากวันนี้ของผมนะฮะ โอเคไปต่อครับ มีกำลังใจเล่นขึ้นเยอะเลยนะครับ เมื่อกี้แตกหนักดี โบนัสก็ได้คู่ก็ได้ โอ้โห สวยงาม อ่ะ ผมไปที่แดงครับ ห้าร้อย นะจะงงทำไมผมลง ห้าร้อย นะครับ เพราะว่าไม่ค่อยมั่นใจนะ ไม่ชอบไม่มั่นใจเราก็ลงน้อยได้นะครับ ไม่จำเป็นต้องเล่นหนักทุกไม้นะครับ ส่วนใครที่ทุนน้อยนี่ยิ่งต้องระวังเลยนะครับ อย่าพยายามเล่น all in นะครับ พยายามเล่นแบบว่า อ่า แบ่งไม้เอาละกัน หรือว่าจัดไม้ทบให้มีสักสามไม้นะครับ ไม้นี้เสมอ โอ้โห พอกูไม่ลงเสมอเสือกมานะ นะ ไม่เป็นไรครับ หลังเสมอผมขอรอแล้วกันนะฮะ แต่ว่าในการเล่นนะครับ ผมจะรอนะครับ แต่ว่าถ้าเพื่อนๆนะครับ เป็นคนที่ชอบเล่นหลังเสมอนะครับ ผมก็แนะนำไปสีเดิม สีเดิมคือสีอะไรนะครับ สีเดิมคือสีที่เราเล่นเมื่อกี้นะครับ อ่า เราตั้งใจอ่านเขาไพ่มาเล่นสีไหนนะครับ พอหลังเสมอมาเล่นกลับไปสีเดิมนะครับ ผมว่ามีโอกาสมากกว่านะครับ เหมือนเมื่อกี้ผมเล่นแดงไปนะครับ อ่า ไม้นี้ถ้าผมเล่นผมก็คือต้องเล่นแดงนะฮะ แต่ว่าผมไม่เล่นนะ โอ้ มีห้าแต้มเว้ย เรามีหน้าสี่ หกแต้ม โอ้โห สวยงามครับ ป๊อกแปด เห็นไหมฮะ ก็มันมีโอกาสนะ บางครั้งหลังเสมอเขาไพ่เปลี่ยน หรือบางครั้งมันไม่เปลี่ยนนะ ต้องมัน มันไม่เสมอไปนะเพื่อนๆ บางคนบาง อ่า บางคนนะกันนะครับ อ่า อาจจะบอกว่าหลังเสมอเขาไพ่เปลี่ยน ก็แค่เป็นโอกาสนะครับ แต่ว่าไม่ได้เสมอไปนะฮะ โอเค ไม้นี้ผมไปน้ำเงินแล้วกัน หนึ่งพัน บาทเบาๆไป อ่ะ ติดโบนัสไปด้วยแล้วกัน หนึ่งร้อย บาทนะครับ มันมีหลังเสมอมีโอกาสที่เขาไพ่จะเปลี่ยนกันนะ อาจจะขึ้นแดงก็ได้นะครับ หรือว่าจะไปน้ำเงินนะครับ แต่ว่าเลือกไปน้ำเงินดีที่สุดนะฮะ เพื่อนๆใครที่ดูอยู่ก็พยายามศึกษาแนวทางการเล่นนะครับ ไม่ได้นำว่า ไม่ได้บอกว่าผมเล่นเก่งที่สุดนะครับ แต่ว่าเล่นให้เป็นแนวทางนะครับ อาจจะ เพื่อนๆเอาแนวทางการเล่นหรือว่าหัดอ่านเค้าไพ่ไปกับผมด้วยก็ได้นะครับ อ่า เล่นไปพร้อมกันกับผมนะครับ ดูคลิปไปด้วย หรือว่าเพื่อนๆอาจจะชอบต่างนะ ก็อาจจะมีเหตุผลของเพื่อน หรือว่าแนวทางสไตล์การเล่นของแต่ละคนไม่เหมือนกันนะครับ อ่ะ ไม้นี้เราเข้ามา ตอนนี้บวกมา หนึ่งหมื่น นะครับ หนึ่งหมื่นเก้าร้อย นะครับ กำไรเรียบร้อยนะครับ อ่ะ ไปต่อครับ ไปต่อ หยุดได้ไงล่ะ ลื่นขนาดนี้ ไปแดง สองพัน บาทนะครับ สลับปิงปองอยู่นะ ช่วงนี้สลับปิงปองนะครับ แต่ว่าห้องนี้ยังไงก็ไม่ขึ้น ตอนนี้ช่วงนี้นะครับ ไม่น่าขึ้นเกินสองนะ ถ้าไม้นี้เป็นน้ำเงินไม้หน้าเป็นน้ำเงินอย่างเงี้ย ก็มั่นใจที่จะตัดแดงได้นะครับ หรือว่าจะตัด ไม้อะไรก็ได้นะครับ โอ้โห โดนป๊อกเก้า ไม้นี้กูโดน สองพัน อีกนะ อืม ไม้นี่โดน สองพัน นะครับ อืม ขึ้นน้ำเงินเฉยเลย โอกาสมันก็มีหลายอย่างนะฮะ ตามที่บอกนะ ถ้าเล่นเข้าทุกไม้นะครับ ผมก็ไม่ต้องทำมาหากินอะไรนะครับ เล่นบาคาร่าผมก็รวยนะครับ บางวันผมก็เสียนะ แต่ไม่ได้ทำคลิปลงนะครับ อ่ะ มาดูไม้นี้ครับ ยังไงผมก็ต้องตัดแดงนะครับ อ่ะ ไปแดงแล้วกัน อ้าว ทำไมสองร้อย อ่ะ ไปแดง สองพัน นะครับ อ่ะ เมื่อกี้ค้างคาอยู่การเล่นบาคาร่านะครับ ผมก็เป็นคนหนึ่งที่เล่นนะครับ เล่นใช้เงินเนี่ยฮะ เล่น แต่มันก็มีวันที่เสียเหมือนกัน ถ้าเขาไพ่มันเล่นยากนะครับ แต่ส่วนมากผมจะได้ จะได้น้อยได้มากนะครับ แต่ก็ได้นะ ถือว่าได้นะครับ หา จัดสรรทุนนะครับ เพื่อนๆอาจจะจัดสรรทุนมาเล่นนะครับ หากำไรสักวันละ สองสามร้อย อย่างนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับ ไม่จำเป็นต้องเล่นเอาหลักหมื่นหลักแสนนะฮะ อ่า หากำไรนะครับมาเล่นนะครับ หาทุนมาเล่นนะครับ เอากำไรเล็กๆน้อยๆนะครับ ในการเล่น อ่ะ มาไพ่จะหมดแล้วครับ มาเล่นตาสุดท้ายของห้องนี้ดู เดี๋ยวผมน่าจะต่อนะ ไม่ว่าจะเข้าหรือเสียนะ ผมไปแดงแล้วกันนะครับ สามพัน มั่นใจอยู่นะครับ อ่ะ ติด โบนัสไปด้วย สองร้อย นะครับ ทำไมผมถึงเล่นแดงนะครับ มีโอกาสที่จะขึ้นคู่นะ ตามที่บอกนะครับ ห้องนี้ยังไม่ค่อยปิงปองนะครับ ส่วนมากมาแค่หนึ่งสองนะครับ แล้วก็ขึ้นไปถึงสองนะครับ โอ้โห ชิบหายแล้วกู มีแต้มเดียว แต้มมาได้ไหม โอเคครับ สามแต้มนะครับ เหยียบหัวกินไป ไม้นี้สวยงามครับ เข้ามาบวก ห้าพันแปดร้อย นะครับ ได้โบนัสมาด้วยนะจ๊ะ อืม อ่ะ ย้ายห้องครับ ย้ายห้อง เราน่าจะย้ายห้องนะครับ เดี๋ยวไปห้องไหนดีนะครับ ห้องนี้ไพ่หมด กำลังลื่นเลยเสียดายเหมือนกันนะฮะ ได้มา หมื่นสามพัน นะครับ อืม ห้าศูนย์ ห้าหนึ่งศูนย์ ก็สวยอยู่เหมือนกัน เอ้ย ของเซ็กซี่นะครับ ห้องฝรั่งโต๊ะห้า เขาไพ่สวยนะ แต่ว่าไม่เล่นดีกว่า อืม ไม่เล่นดีกว่า ผมไปเอเชียดีกว่านะครับ มันได้เริ่มเล่นเอเชียแล้วก็ไปเอเชียดีกว่า ไปห้าหนึ่งศูนย์นะครับ ที่เล็งเป้าไว้ในช่วงแรกนะจ๊ะ ห้องนี้ไม่รู้จะว่าไงนะ แต่ว่า dealer นี้ อ่า หน้าตาดีเหมือนกันนะ แต่ว่าตาลอยนิดนึงนะครับ ตาลอยนิดนึง อ่ะ ผมไปแดงครับ ประเดิมไปก่อน หนึ่งพัน บาทนะครับ ห้องนี้รู้สึกว่าจังหวะเข้ามามีโอกาสที่จะสลับไปปิงปองนะจ๊ะ เอาเราหน้าสวยครับเราหน้าเจ็ดนะครับกงไปโอ้โหสามเต็ม เต็มตีน เต็มตีนเลยจ้าโอ้โหมันมีหกแต้มมาเจ็ดแปดเก้า โอ้โหผีเข้ามา โอ้โหหน้าเจ็ดอย่างสวยแม่งจั่วสามให้เรียบร้อยสิครับ ไปต่อครับไปต่อไปต่ออีกนิดนึงนะกันนะครับ เดี๋ยวถ้าหัวร้อนอาจจะมีออินนะหรือว่ามั่นใจจะออินโชว์เพื่อนๆนะ น้ำเงินขึ้นมา ห้องนี้ขึ้นสูงสุดสาม โอ้เล่นน้ำเงินนี่สวยมากเลยครับผมไปน้ำเงินนะครับ ไปน้ำเงินเลยไม้นี้ครับ น้ำเงินสวยนะ คือเขาไพ่โป่งเขาไพ่ทึบนะครับถ้าเล่นน้ำเงินนะครับมันตัดหมดเลยนะครับก็มันสัมพันธ์กันดีนะแล้วก็น้ำเงินมีโอกาสที่จะขึ้นสามนะครับอ่ะมีสี่แต้มอ่ะมันห้าแต้มจั่วมาเก้าหลังไปสิลูกโอ้โหโอเคเจ็ดแต้มกินขาดไป นะครับบวกมา สี่พัน นะบวกที่สวยนะครับ ก็บอกแล้วนะครับว่ามันสวยนะฮะมันน่าเล่นนะครับเราก็ต้องจัดอย่าไปรีรอมันเด็ดขาดนะครับ นะ อืม โอ้ไม้นี้ก็ยังสวยไปแดงครับไม้นี้ต้องตัดแดงนะฮะ ถ้ามันไม่หลอกนะถ้าเขาไพ่ไม่หลอกนะคือห้องเอ้ยคือสวยมากนะครับผมไปที่ สี่พัน นะครับ ถือว่าจัดหนักให้เลยนะไม้นี้นะครับไปที่ สี่พัน นะ มั่นใจแปดสิบได้นะครับ คือเขาไพ่ห้องนี้มันก็ขึ้นไม่เกินสามอยู่แล้วนะครับแล้วก็มาอ่านอาร์คนะครับ แดงมันสวยด้วยโอ้โหเจ็ดแต้มชิบหายวายวอดนะครับโดนไป สี่พัน ไม้นี้อือหือ ยับนะครับน้ำเงินหลอกละ คุณหลอกดาวนะครับน้ำเงินขึ้นสี่ไม้นะครับ เอาแล้วว่ะเอาว่ะ มา ต้องแก้แค้นนะครับมามาดูก่อนแป๊บหนึ่งนะครับ ถ้าเล่นน้ำเงินแดง แดงเต็ม อ่ะ ผมไปที่ all in เลยฝั่งน้ำเงินนะครับไม้นี้ได้ผมเลิกนะครับถ้าไม่ได้ก็คือหมดตูดเลิกเหมือนกันนะครับแต่ว่ามั่นใจ มั่นใจ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยครับไม้นี้ all in นะครับน้ำเงินมันน่าจะไหล เรียบร้อยนะครับน้ำเงินไหลแน่นอนมาไหลเชี่ยวหรือเปล่ามาดูเอาไหลเชี่ยวหรือเปล่ามาดูเอาหกแต้มครับอ้าวป๊อกเก้าสวยงามครับป๊อกเก้าสวยงามครับไหลเชี่ยวเลยเห็นไหมฮะ บวกมา หนึ่งหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อยแปด บาทนะครับรวมทุนด้วยนะจ๊ะไม่ใช่กำไรอย่างเดียวนะครับ วันนี้มันมีทุน สองพัน ก็เท่ากับ กำไรประมาณ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน ได้นะ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อย นะครับเอาเป็นว่าเลิกเล่นนะพอใจแล้วเปลี่ยน dealer พอดี นะครับพอใจกำไรเยอะมากนะครับใครอยากพูดคุยผมหรืออยากเล่นที่เดียวกันหรือว่าอยากเข้ากลุ่มนะครับลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้นะครับแล้วก็อย่าลืมฝากติดตามช่องนี้ไว้ด้วยแล้วกันไปเพิ่มเพื่อนกันเยอะๆนะครับทาง Facebook มังกรสุรสิทธิ์นะครับอ่าไปพูดคุยกันได้นะครับสามารถคอมเมนต์กันได้นะครับเจอกันคลิปหน้าละกันนะครับอ่ะมารอหน้าห้องนะครับเพราะว่าเลิกเล่นละ เจอกันคลิปหน้าแล้วกันนะครับเพื่อนๆฝาก ติดตามช่องนี้ละกันบ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ